สวัสดีครับ ก็มีความคืบหน้าของ นักตบลูกยางหญิงไทยนะครับ สาวไทยรุ่น ยู ยี่สิบ ฮะ ก็คืนนี้ก็ได้บินลัดฟ้าสู่เนเธอร์แลนด์ฮะลุยศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด นะซึ่งเราห่างหายไปประมาณ แปด ปีนะครับ ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์กันนะครับ ก็เนื่องจากวอลเลย์บอลหญิงนะฮะวันนี้ฮะวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้าทุ่มนะฮะ ยี่สิบสามนาฬิกา ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยฮะชุด ยู ยี่สิบ ออกเดินทางด้วยสายการบินลุฟฮันซ่าเที่ยวบินที่ แอล เอช เจ็ดเจ็ดสาม นะฮะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ ประเทศเนเธอร์แลนด์กันครับ สำหรับนักตบสาวไทยฮะทีมสาวไทยเข้าร่วมแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกรุ่นเยาวชนหญิงเป็นครั้งแรกฮะในรอบ แปด ปีฮะ โดยครั้งล่าสุดที่ลงแข่งขันนั้นคือปี สองพันสิบสาม นะหรือปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นะฮะถ้าจำไม่ผิดและในปีนี้ฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด หนนี้จะแข่งขันที่เมืองรอตเตอร์ดัมนะประเทศเนเธอร์แลนด์และก็เมืองคอตไลท์นะฮะประเทศเบลเยียม โดยทีมสาวไทยจะได้แข่งขันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก่อนนะฮะ นาวาอากาศโทณัฐพลฮะศรีสมุทรนาคนะฮะหรือโค้ชยะนะที่เรารู้จักกันดีในนามโค้ชยะนะฮะเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในครั้งนี้ฮะเป็นผู้คุมทีมในชุด เมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วยนะฮะรวมถึงยังได้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในทีมชุดนี้ด้วยนะฮะมาซ้ำกันนะฮะ กล่าวว่าฮะมีคำสัมภาษณ์สั้นๆของโค้ชยะ กล่าวเป็นแบบนี้ฮะ การเตรียมทีมของเรานั้นมีเวลาไม่มากฮะแต่นักกีฬาเราได้เล่นในชุด ยู สิบเจ็ด เป็นส่วนใหญ่ และการปรับทีมก็ดีขึ้นเรื่อยๆฮะจากผลงานที่ผ่านมาจากที่ช่วงแรกๆยังปรับตัวเข้ากันไม่ได้แต่เราก็กลับมาทำได้ดีในช่วงหลังๆของการฝึกซ้อมที่ผ่านมานะฮะ แต่ในเรื่องของประสบการณ์เราอาจจะไม่ได้มีมากฮะเราตั้งใจสู้เต็มที่ทุกเกมนะส่วนผลจะออกมาแบบไหนเราจะทำให้ดีที่สุดครับ ก็ส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับคลื่นลูกหลังฮะคลื่นลูกใหม่ของประเทศเรากันครับ ก็มีรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยมันอย่าง ประมาณนี้ครับหนึ่งก็คือกัญญรัตน์ขุนเมืองนะฮะจิดาภานาหัวหนองนะฮะ ปนัดดาชัยเพชร ปาจรีมณีศรีนะฮะ พิมพ์ตะวันทองยศฮะวรัญญาศรีละออง วิมลรัตน์ธนพันธ์ วิรัญยุพาอินจันทร์ สศิประภามณีวงศ์ สุพัชชาคำตระรักษานะฮะ แล้วก็เสาวภาสู่สุข แล้วคนที่ สิบสอง นะครับก็คืออมรดาเลิกสว่างนะก็มีนักกีฬาไปทั้งสิ้น สิบสอง คนนะฮะ ผู้ฝึกสอนหรือหัวหน้าโค้ชก็โค้ชยะฮะณัฐพลศรีสมุทรนาคผู้ช่วยผู้ผู้ฝึกสอนก็คืออภิรัตน์งามมีฤทธิ์ผู้ช่วยอีกคนหนึ่งก็คือณัฐพงษ์เกษาพันธ์ฮะเทรนเนอร์ของทีมก็พิมพ์วัดบุญจันทร์นักกายภาพก็เป็นณัฐริกานินพงศ์ผู้จัดการทีมครั้งนี้ฮะ ก็คือคุณอัจฉริยะแว่นลำนะฮะ ทีมชาติไทยจะแข่งขันในกลุ่ม C ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะร่วมกับประเทศตุรกีรัสเซียและสหรัฐอเมริกานะฮะทีมดังๆทั้งนั้นเลยฮะพี่น้องช่วยติดตามเชียร์กันหน่อยฮะ นัดแรกก็จะลงสนามพบกับตุรกีในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เวลา สองทุ่มครึ่งบ้านเรานี่เองนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทาง YouTube นะ YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์นะฮะ ตามด้านล่างหน้าจอนะครับ ก็ติดตามชมส่งแรงเชียร์แรงใจฮะไปกัน สวัสดีครับ